อาจารย์ครับผมขอสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ หลังจากแมตช์แรกครับที่บุกมาเยือนวัดโบสถ์ครับ
ครับก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับก็เป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะครับสำหรับแม่โจ้ยูไนเต็ดที่เรามาวันนี้นะครับเราก็ยัง กัดกัดเกินเกินนะครับโดยเฉพาะในแนวรุกของของพวกเรานะครับคือหน้าลายเราไม่ชัวร์นะครับหน้าลายเราไม่ชัวร์โอกาสเรามีเยอะแต่ว่าเมื่อไม่ชัวร์แล้วก็โดนโต้กลับโดน โต้กลับกลับมาครับ
สำหรับเกมวันนี้ครับอาจารย์พึงพอใจมากน้อยขนาดไหนครับ
สำหรับเกมวันนี้พึงพอใจ ขนาดไหนก็ ใน พอใจในระดับหนึ่งครับพอใจในระดับหนึ่งเพราะว่า เหมือนผมกล่าวมาข้างต้นว่าเราไปแล้วเราไม่จบเราจบไม่ได้นะครับแต่แต่รูปเกมหรือว่าอะไรเราต้องไปแม่โจ้ต้องไปแก้ไขกันอยู่อีกเยอะครับ
สำหรับแมตช์ต่อไปครับอาจารย์ครับ
สำหรับแมตช์ต่อไปรับ เชียงรายล้านนาในบ้านนะครับเราก็ต้องไป ไปเตรียมตัวกันใหม่ไปฝึกซ้อมกันใหม่เพื่อเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับทางด้านของแม่โจ้หน่อยครับอาจารย์
ครับก็ฝากถึง แฟนคลับแม่โจ้ทุกคนวันนี้ขอโทษครับเราเก็บสามแต้มไม่ได้แล้วก็ขอขอบคุณ กองเชียร์แม่โจ้ทุกคนครับที่เชียร์ในการไลฟ์สดแล้วก็ ขอบคุณกองเชียร์ ชาวพิษโลกทุกท่านครับที่ที่มาให้กำลังใจทีมแม่โจ้และทีมวัดโบสถ์วันนี้เกมสนุกครับเกมสนุก
ครับผมขอบ
โอเคครับขอบคุณครับ